สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Soul Light Tarot นะคะ วันนี้ค่ะ เราก็จะมาทำคลิปนะคะ ในหัวข้อคุณนะคะ เกิดมา เพื่ออะไร และตอนนี้คุณนะคะ ค้นพบเส้นทางที่คุณ จะต้องดำเนิน เพื่อชีวิตนี้แล้วหรือยังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ เดี๋ยวเราจะขอใช้ไพ่ทาโร่ก่อนนะคะยังไงก็เข้ามาแล้วก็กดฝาก subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วย นะคะ ช่องนี้นะคะเราก็จะเน้นในเรื่องของการ อ่านไพ่ จิตวิญญาณนะคะ แล้วก็การที่จะให้ทุกคนนะคะ ไปสู่เส้นทางที่ใช่ในชีวิตตัวเองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ขอดูพลังงานของคุณที่เห็นคลิปนี้ก่อนนะคะ พลังงานคนที่อยู่ปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรนะคะ โอ้ ตอนนี้นะคะ คนที่เห็นคลิปนี้เหมือน รู้สึกว่าตัวเอง หลุดพ้นจากสถานการณ์ต่างๆ เรื่องราวร้ายๆต่างๆ แล้วเหมือนตอนนี้คุณเกิดใหม่นะคะ หรือคุณมีความเข้าใจในเรื่องชีวิตมากขึ้น Judgment นะคะ ถ้าคุณตอนนี้ถ้าใครนะคะทำดีมา เสมอ ตอนนี้ผลดีค่ะกำลังตอบแทนคุณแล้ว แต่ถ้า ใครทำไม่ดีนะคะ ก็ ผลที่ไม่ดีตรงนั้นก็จะตอบแทนคุณเช่นกันนะ กฎแห่งกรรมนะคะ บางคนอาจจะกำลังเจอในเรื่องของกฎแห่งกรรมอยู่นะ โอเค สักครู่นะคะ โอเค และพลังงานปัจจุบันนะคะ ตัวคุณนะคะ เป็นคนที่เก่งมากๆในเรื่องของการหาเงินการสร้างฐานะความมั่นคงให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัว แล้วก็ดูเหมือนว่าตัวคุณนะคะ มี ศักยภาพในการที่จะสร้างชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น คุณนะคะ อาจจะมีทรัพย์สมบัติเก่าที่ติดตัวมานะคะ ถ้าไม่ใช่เป็นเงินทองก็เป็นในเรื่องของสติจิตวิญญาณ หรือการฝึกฝน ด้านสมาธิ ในอดีตชาติมานะคะ The Emperor นะคะ พูดถึงคุณเป็นผู้นำได้ที่สุดยอดมากๆเลยนะคะ โอเค พลังงานก็ประมาณนี้นะ แล้วมาดูกันนะคะว่า แล้ว คุณนะคะ เกิดมาเพื่อทำ อะไรเพื่อเส้นทางอะไรในชีวิตนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไกด์ไลน์ด้วยนะคะ โอ้ โอเค แป๊บนึงนะคะ Where are you begin calling to journey นะคะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าบางคนค่ะได้รับสัญญาณแล้วนะว่ามีบางอย่างค่ะเรียกหาคุณเรียกให้คุณไปทำสิ่งนี้นะคะ แล้วก็มองดูว่าตอนนี้คุณนะคะ กำลังจะเปิดเส้นทาง ชีวิตไปเจอสิ่งที่คุณตามหามานาน Yes ใช่ค่ะ คุณกำลังจะพบเจอเส้นทางที่ใช่ของคุณนั่นเอง แล้วก็ดูเหมือนว่าภายในของคุณนะคะ จิตภายในของคุณกำลังเรียกว่า เฮ้ย เธอต้องไปสถานที่นี้สิ เธอต้องไปดูไปศึกษาเรื่องนี้สิ เธอต้อง ทำอันนี้สิ เหมือน ข้างในของคุณอะเหมือนเขาเรียกร้องให้คุณทำอะไรบางอย่างอยู่ และตอนนี้คุณเหมือน เอ๊ะ น่าจะใช่แล้ว คุณเริ่มจะเปิดตัวหรือคุณเริ่มจะออกจาก สถานการณ์ที่ไม่ใช่นะคะ อย่างเช่น สถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าทำไมมันลำบากเหลือเกิน ชีวิตนี้มันลำบากเหลือเกิน ตอนนี้คุณกำลัง จะออกจาก comfort zone ของตัวเองเพื่อที่จะกล้าเดินตามเสียงเรียกของหัวใจแล้วนะคะ Yes ค่ะ Yes นะคะ ใช่ค่ะ คำตอบคือใช่ ตอนนี้คุณเหมือนได้เปิดประตูไปยังอีกที่หนึ่งที่เป็นที่ของคุณเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วมาดูกันนะภารกิจอะไรนะคะที่ คนที่เห็นคลิปนี้เขาต้องทำใน ภพชาตินี้นะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ guideline ด้วยนะ โอ Anna Grandmother of Jesus นะคะ สิ่งที่ภารกิจของคุณนะคะ คือคุณ จะ เป็น แม่นะคะ เป็นเหมือนคนที่ให้ความรักกับผู้คน คนที่คอยช่วยเหลือผู้คนนะคะ Divine Plan และสิ่งนี้ค่ะ มันเป็นสิ่งที่Divine นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลค่ะ เขาเตรียมไว้ให้คุณแล้ว คือ ภารกิจของคุณคือส่งคุณมาบนโลกใบนี้นะคะ เพื่อที่จะ อบอุ้มนะคะ ช่วยเหลือผู้คนด้วยความเมตตา ด้วยความเป็นแม่นะคะ ความเป็นแม่เป็นยังไงนะคะ ความเป็นแม่ก็คือรักลูกแบบไร้เงื่อนไขนะ รักลูกด้วยจิตใจที่เมตตาคุณนะคะ สามารถ ให้คำแนะนำกับผู้คนด้วยความรักและด้วยความเมตตานั่นเองค่ะ ขออีกใบนึง โอ้โห Soul Family ใช่เลยนะคะ เหมือนคุณไม่ได้เกิดมามีเป้าหมายนี้แค่คนเดียวนะ คุณนะคะมี ครอบครัวอีกมากมายนะคะ ผู้คนอีกมากมายที่เขาเป็นครอบครัวเดียวกับคุณ แล้วก็เขาพร้อมที่จะร่วมมือกับคุณสร้างให้โลกใบนี้น่าอยู่ขึ้น และคิดว่าตอนนี้คุณกำลังเดินมาถึง กำลังเดินเข้าเส้นทางนี้เรียบร้อยแล้ว และอีกต่อไปนะคะ คุณจะได้พบกับคนที่มีโซมีจิตวิญญาณเหมือนกันกับคุณ ซึ่งจะทำให้คุณรู้เลยว่าเส้นทางนี้นะคะ คุณไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวคนเดียว เพราะว่าคุณมีพวกเขาเหล่านี้เดินตามเส้นทาง ไปพร้อมๆกันกับคุณ และทำให้คุณช่วยเหลือคุณในยามที่คุณรู้สึกติดปัญหา อะไรก็จะเหมือนช่วยเหลือให้คำแนะนำแล้วก็จะทำให้คุณน่ะ มีประสบการณ์แล้วก็ถ่ายทอดความรู้ ความ เมตตาเนี้ยให้กับคนรอบข้างนะคะ คนรอบข้างคุณให้เขาได้รู้นะ เดี๋ยวขออีกนะคะ โอ้ please นะคะ คุณเกิดมาเพื่อที่จะให้โลกนี้มีความสันติภาพนะคะ Lighten your load นะคะ คุณเกิดมา คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะแบกโลกทั้งใบไว้ ที่หลังนะคะ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะแบกรับความทุกข์ไว้กับตัวเอง คุณเกิดมาเพื่อที่จะสร้างความสงบสุขให้กับโลกใบนี้ และสร้างความสงบให้กับตัวคุณเองนะคะ เดี๋ยวขออีกหนึ่งใบนะ ใช่แล้วค่ะ นั่นมันคือตัวคุณมากๆเลยนะ คุณเกิดมา เพื่อที่จะ สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนช่วยเหลือผู้คนด้วยความรักความเมตตา และมาพัฒนาจิตใจตัวเองให้อยู่ในระดับที่มีความสงบ แล้วก็แข็งแกร่งไปในตัว และคุณนะคะเป็นคนที่สตรองมากๆ เดี๋ยวคุณจะได้พบกับ ครอบครัว Family Soul ทางจิตวิญญาณ แล้วก็คุณจะได้รับคำตอบทุกอย่าง ทุกอย่างจะส่งสัญญาณมา ให้กับคุณทางภายในของคุณนั่นเอง เมื่อคุณตอนไหนที่คุณรู้สึกสงบสุขอะค่ะ คุณจะได้รับเมสเซจที่ชัดเจนมากขึ้น และตอนนี้ค่ะ ดูเหมือนว่ามีบางอย่างนะคะ เรียกคุณไปที่ใดที่หนึ่ง ซึ่งการเรียกครั้งนี้ มันเป็นการเริ่มต้นที่เส้นทางทางจิตวิญญาณของคุณได้เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อีกไม่นานค่ะ คุณก็จะได้พบ Soul Family นะคะ คู่แท้ทางจิตวิญญาณ หรือครอบครัวทางจิตวิญญาณของคุณนั่นเองนะ เดี๋ยวเราขออีกสักหนึ่งใบละกันนะคะ Happy นะคะ ไม่ต้องกังวลใดๆนะคะ ให้คุณนะคะมีความสุข enjoy กับชีวิต ไม่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันคืออะไรขอให้คุณยิ้มรับกับมัน แล้วก็ใช้ความรักความเมตตาของคุณนะคะ ช่วยเหลือผู้คนหรือช่วยเหลือตัวคุณเองด้วยความสุข แน่นอนค่ะ คุณจะได้พบกับความสุขแน่นอนเส้นทางการเกิดมาของคุณไม่ใช่เพื่อใครนะคะ แต่ว่าเป็นเพื่อตัวคุณเอง สร้างความสงบสุข สร้างความสุขให้กับตัวเองและพลังงานของคุณ คุณจะสามารถช่วยเหลือ ผู้คนบนโลกใบนี้ได้อย่างแน่นอนค่ะ เมสเซจที่เข้ามาก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ คอมเมนต์พูดคุยกับแม่หมอได้นะ